สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้องมื้อนี้พา เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสียอีสานนะครับผมผู้ หลักในการเลี้ยงงัวผู้ชอบงัวงามนะครับสายพัฒนาครับพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ ติดตามรับชมช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานเฮานะครับมื้อนี้บาวาที่กับมาไกลครับพี่น้องมื้อนี้มาทางอำเภอ กุดชุ่มนะครับผมจังหวัดยโสธร อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มสายพัฒนาพันธุกรรมสายงัวต้นน้ำครับพี่น้องมื้อนี้กลับมาอยู่ที่ ศรีสุขฟาร์มนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายกับเสี่ยหลายพี่จังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับศรีสุขฟาร์มครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็จะมีงัวมาเปิดทั้งลูกผสมนะครับ แล้วก็เลือดร้อยนะครับ
ครับ
ครับ
ทั้งหมดจักโตครับมื้อนี้เสีย
แล้ว ทั้งเบิดนี่มีอยู่เจ็ดโตครับ ลูกผสมสามเลือดร้อยสี่ครับ
ครับผมเอานะครับมื้อนี้ไผ กำลังหาพันธุกรรมดีๆนะครับอีกหนึ่งของหนึ่งฟาร์มอยากจะฝากไว้อยากพาพี่พน้องเข้ามาชมเพื่อถูกตาต้องใจนะครับผมกำลังมองหาพันธุกรรมดีๆมื้อนี้นะครับมาหอดหมอหอดบอลแล้วนะครับเดี๋ยวให้เสียหลายเพิ่น พาชมแต่ละโตนะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากช่องทางติดต่อศรีสุขฟาร์มจะหน่อยนะครับผม
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ครับ
ครับผม
แล้วก็ Facebook ศรีสุขฟาร์ม TikTok กับศรีสุขฟาร์มนะครับ
ครับผมติดตามให้ติดต่อได้เนาะ
ครับ ฝากติดตามนะครับ
อ่านะครับไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเนาะ add ไลน์เบอร์โทรได้ครับผม
เบอร์โทรเดียวกันครับ ครับผม
เอามือนี้สิพาเบิ้งลูกผสมเลือดลอยก่อนครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งลูกผสมก่อนครับ
เอาเบิ้งลูกผสมก่อนนะครับเนาะ ครับพี่น้องใครอยากได้เลือดลอยนะครับผมสองสาวสวยๆนะครับพี่น้องหรืออยากจับจองสาวหน่อยลูกลูกดอบเดี๋ยวถ่ายคลิปเบิ้งกันครับพี่น้องเลือดลอยมือนี้เบิ้งลูกผสมก่อนเอาตัวใดก่อนครับ
ตัวนี้ก่อนครับตัวนี้
เอาตัวนี้ เอฟ สอง เนาะ
เป็น เอฟ สอง ลูกซี
นี่ครับ
วาย ศูนย์ เก้า หก ครับ
เอฟ สอง นะครับเลขสองอยู่ขาหนาครับพี่น้องลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตอนนี้อายุจักเดือนแล้วครับ
อายุยี่สิบสองเดือนครับ
ยี่สิบสองเดือนนะครับพี่น้อง
เอ้ยยี่ ยี่สิบเอ็ดครับ
เอานะครับยี่สิบเอ็ดเดือนเนาะ
ครับผม
อ่ายี่สิบเอ็ดเดือนครับพี่น้องสาวหน่อยลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก
เป็นสัตว์แล้วสองรอบนะครับ รอบที่สามออกไปผสมได้เลยครับตัวนี้
ครับผมเอารอบหน้าทับเลยเนาะเสียหลายเนาะ
ครับผม
เอารอบหน้าทับเลยเลยครับพี่น้องลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เด่นยังไงครับตัวนี้ชอบ
ตัวนี้เม็ดสีเข้มแล้วก็ตะนอกตั้งตรงนะครับ
ครับผม
แล้วก็เลี่ยมดีครับ
นี่ครับเลี่ยมโตดีด้วยครับพี่น้องตัวนี้
รูปทรงชีดกระชับดีครับ
นี่ครับสีสุขฟาร์มนะครับพันธุกรรมดีๆพี่น้องเข้ามาชมนี่เบิ้งแม่นี่แดงจัดเด้อพี่น้องบอกเลยว่านี่ถือแดดว่าแดงได้แขวพี่น้องแม่นี่ ส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับ
น่าจะประมาณร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ครับ
อ่าร้อยสี่สิบบวกนะครับตัวนี้ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตัวนี้เป็น เอฟ สอง ใบเพชรดีกรีครบด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
เอาหนาออกเป็นลูกผสมบรามันเป็นเกรด เอ เลยครับพี่น้องตัวนี้เบิ้งนะครับพี่น้องเอาเบิ้งหนาบรามันเบิ้งยังไงนี่ครับ เบิ้ง ตะโหนกหน้านะครับผมอ่าคิ้ว นะครับเบิ้งครับนอก ตั้งเนื้อหลายครับสไตล์บรามัน เอาสำหรับ เอฟ ซี ผู้หาแม่บอกแม่พันแม่นี่เป็นสัตว์แล้วสองรอบเด้อครับพี่น้องเป็นสัตว์แล้วสองรอบ ชีดลางกะกระชับดี เบิ้งชีดลางครับพี่น้อง นี่ครับ นมโมมีติงเนาะครับเนาะ
บ่มีติ่งครับ
อ่าบ่มีติงครับพี่น้องเบิ้งทางถ่ายเพิ่นจักหน่อย อันนี้งัวทุกตัวอยู่ที่สีสุขฟาร์มได้รับการฝึกเดี๋ยวด้วยครับพี่น้องเชื่องทุกตัวนะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยง นะครับเลี้ยงง่ายปลอดภัยนะครับนิสัยดีทุกตัว เปิดมาตัวแรกให้พี่น้องเขาฟังราคาจังหน่อยนะครับหลายไปไหนครับผม
เป็นเชื่องครับ ตัวนี้หนึ่งแสนห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนกับอีกห้าพันบาทเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนห้าพันบาทกับใบ เอฟ สอง ครับพี่น้องได้ เอฟ สอง ลูกสาวนี่นี่ออกมาเป็น เอฟ สาม เด้อครับพี่น้อง เอฟ สาม ผู้พัฒนาสายพัฒนางัวต้นน้ำพัฒนางัว เอฟ กับลูกกันดีไปศึกษาไว้นะครับชอบพันธุกรรม ซี วาย ศูนย์เก้าหกนาเก็บครับพี่น้องหนึ่งแสนครับอีก ห้าพัน บาทต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ราคานี้เรื่องการขนส่งนะครับจังพูดคุยกันเอาจะรวมในราคาส่งหรือผู้ผู้บ่อยู่ไกลกับเพื่อเผลอกับเบ็ดเซ็ตทุกอย่างหัวหน้าคอกเลยเนาะ
ครับผม ได้ครับ
นะครับผมหันไกลกับจังว่ากันครับพี่น้องแต่ว่าส่งถึงหน้าคอกแน่นอน เอาต่อไปตัวที่สอง
ต่อไปตัวที่สองครับเดี๋ยวออกตัวนี้ออกแป๊บนึง
นะครับ อ่าตัวที่สองตัวนี้เป็น F ได้ครับผม
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ครับ
อ่าตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง ลูกสาวพ่อได้ครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก คือกันครับตัวนี้
อันนี้กับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกคือกันครับพี่น้องเบิ้ง
ตัวนี้เป็นงัวประกวดนะครับ
อ่าตัวนี้ก็คือเป็นเกรดประกวดที่ผ่านสนามมาแล้ว
ผ่านสนามมีรางวัลมาแล้วครับตัวนี้
เอามีรางวัลมาแล้วติดรางวัลที่อะไรครับผม
อันนี้ได้ที่หนึ่งงานบุรีรัมย์ครับ
อ้าวได้อันดับหนึ่งที่งานบุรีรัมย์เนาะ
ครับ หนึ่งในรุ่น
อ่าเป็นหนึ่งในคลาสเลยนะครับเนาะ
ครับผม
เป็นที่หนึ่งในคลาสครับพี่น้องสาวตัวนี้ โอ้ยาวเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้ล่ำยาวดีเบื้องไทย
เป็นเหลี่ยมดีครับตัวนี้
หลัง
เหลี่ยมดีเนื้อลาย
เป็นลูกผสมที่เลี่ยมตัวดีครับ ตัวนี้ ลูกซีไวศูนย์เก้าหกพี่น้องเบิ้ง นี่นะครับผมอยากให้เบิ้งชัดๆเพราะว่าผู้บ่เคยเลี้ยงงัวนะครับผมผู้ยังบ่คุ้นชิน ว่าศึกษาเบิ้งจังไดนะครับเบิ้งตัวนี้เป็นหลักครับพี่น้อง นี่นะครับงัวผ่านสนามประกวดที่ได้ แชมป์ในคลาสมาเพิ่น หลักการเบิ้งนี่ไหนนะครับหนึ่งนะครับนี่ครับชีดดีนะครับพี่น้องว่าเป็นยังต้องว่าเรื่องชีดเพราะว่างัวกับยางแปลงครับพี่น้องชีดยันๆนะครับยาวๆมันก็จะ
หลังตรงเป๊ะ
บาดหญ้าเนาะ
ครับผม
นะครับหญ้าบาดนะครับพี่น้อง เอาตัวนี้อุ้ยลำตัวพี่น้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งว่าอ่านะครับช่วงหน้าอกมหาไทยเนาะน่าเสียหลายเนาะ
แม่นครับ
นะเพราะว่าเบิ้งเส้นหลังตรงอันนี้คือ ขนาดลูกผสมยังขนาดนี้ครับพี่น้องลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นสิดีขนาดใดพี่น้องใส่พอดีๆเข้าไปก็ถือว่าถือปรับพันธุกรรมมาในระดับหนึ่งเลยนะครับ หลายไปไหนครับเปิดไว้ตัวนี้
ตัวนี้สิบแปดเดือน ผมเปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสาวตัวนี้สิบแปดเดือนนะครับพี่น้องลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกไผชอบซีไว้ยกคูไปเลยก็ได้ครับพี่น้องเอาตัวแรกนี่ก็เด็ดคือกันหนึ่งแสนก็อีกห้าพันบาทตัวนี้หนึ่งแสนสามหมื่น
เด็ดทั้งคู่ครับ ห้าพันครับ
นะครับห้าพันบาทครับพี่น้องตัวนี้มีดีกรีติดรางวัลจากสนามประกวดเด้อครับพี่น้องได้ที่หนึ่งในคลาสเลยงานบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับโอ้สวยครับพี่น้องตัวนี้ ส่วนสูงกับมีร้อยสี่สิบบวกเนาะครับเนาะ
สี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกซื้อเพิ่นว่าจังใดครับซื้อเพิ่น
ตัวนี้เมลอนครับ
น้องเมลอนนะครับตัวแรกนี่ซื้อยังครับ
ถ้าคนติดตามในเฟซน่าจะหูจักนี่ครับตัวนี้
เอานะครับตัวตัวแรกนี่ซื้อว่าไงครับ
อันนี้โนรีครับ
อ่าน้องโนริกับน้องเมลอนนะครับพี่น้อง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เอานะครับผู้สนใจอ่าตัวแรก เอฟ สอง ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง
ครับแต่ตัวนี้เกรดประกวด
โอ้งามครับพี่น้องตัวนี้ ลามดีจุดเด่นของเพิ่นนี่ลำตัว
คือเหลี่ยมโตครับ
ดีนะครับผมเลี่ยมตัวดี โอ้มักตัวที่สองครับผู้ไทยมักตัวที่สองนะครับเอาต่อไปนะครับตัวที่สามขยับใส่ขึ้นมา
ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกนะครับเป็น
สาวทองแรกตัวนี้ท้องแล้วเนาะ
ท้องแล้วครับ ท้องได้ห้าเดือนครับ
ท้องได้ห้าเดือนครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้
เป็นลูกของไอ้ เค เอฟ หกแปด ครับ
เอาตัวนี้ลูกสาว เค เอฟ หกแปด เนาะ
ครับผม
อ่าลูกสาว เค เอฟ หกแปด ตอนนี้สถานะท้องกับพ่อไหนอยู่ครับ
ท้องกับพ่อนอกแยกเพศ Investment สี่สามเจ็ด ครับ
อ่า Investment สี่สามเจ็ด นะครับผมนะครับเป็นลูกของ Investment นี่เป็นลูกอัลโมสามศูนย์เก้าเนาะ
ครับ
เอาอัลโมสามศูนย์สี่เห็นป่ะครับ
เอ้ยเอ้ย ไอ้ที่พ่อเดียวกันกับ สี่สามห้าไหมครับ
อ๋อพอเดียวกันกับสี่สามห้าอ๋อ Impression อ๋อขออภัยครับพี่น้องนะครับผมเป็นลูกของ Impression ครับพี่น้องเจ้า Impression นะครับก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์ระดับลีน่าวเลยครับพี่น้องสายเพิ่นนะครับเจ้า Investment แยกเพศกี่เดือนนะครับ
ตัวนี้ท้องห้าเดือนครับ
ท้องห้าเดือนท้องแรก
แล้วก็หมออัลตราซาวด์แล้วเป็นตัวแม่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเมียนะครับผมเอานะครับอยากได้นะครับผมงัวพันธุกรรมดีๆทำว่าน้ำท้องแยกเพศต้องแม่สาวตัวนี้ผมว่ามีร้อยสี่สิบห้านะพี่น้องส่วนสูงเพิ่น
ครับผม ร้อยเกือบร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้
เกือบร้อยห้าสิบเลยนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับตัวนี้อันนี้พันธุกรรมเจ้า เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องสายวิ่นครับพี่น้อง เค เอฟ หกแปด ตัวนี้ F ไหนนะครับ
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ครับ
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องท้องแยกเพศ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรวจท้องเรียบร้อยเป็นตัวเมียด้วยครับพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยเป็นตัวเมียประกันให้กันเลย
ครับมีชีพให้เบิ่งเลยครับ
อ่า นี่ครับมีคลิปตรวจท้องเรียบร้อยโอ้งามๆแบบนี้อยากฟังราคาแล้วครับเสียหลายหลายไปได้ครับผม
ตัวนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันผมบอกคุ้มนะครับพี่น้องคุ้มจังใดนะครับผมอ่าได้พันธุกรรม เค เอฟ หกแปด พี่น้องอ่าแล้วก็ในท้องท้องแยกเพศนอกแยกเพศนอกได้ครับเจ้า Investment นะครับผมกับท้องแยกเพศ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญหมอมาตรวจให้แล้วประกันท้องเพศเมียให้พร้อมครับพี่น้องอันนี้คือพี่น้องได้ความมั่นใจได้ความเชื่อมั่นแล้วก็ได้พันธุกรรมดีๆไปพร้อมสำหรับสาวตัวนี้ราคานี่เป็นราคาเพิ่นห้องไว้เด้อครับพี่น้องอ่าผู้เรียกเพิ่นห้องไว้ที่เหลืออ่าสำหรับใครอยากได้พันธุกรรมดีๆก็มาต่อเอาครับพี่น้องครับถูกใจมาต่อเอา
จังมาต่อเอาครับ
เอาให้เบิ้ง ชัดเจนงัวอยู่นี่ดูแลดีทุกตัวพี่น้องสังเกตเบิ้งสีหนังครับพี่น้องเบิ้งสีเบิ้งผิวของทุกตัวการเลี้ยงการดูแลมาจากความรักความใส่ใจทุกตัวนะครับสามตัวผ่านไปพี่พี่น้องเห็นจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ
จะเหลี่ยม
นี่นะครับการเลี้ยงการดูแล งัวต้นน้ำทุกตัวคัดสรรเรื่องพันธุกรรมมาเอาลูกผสมผ่านไปสามตัวครับพี่น้องต่อไปมาเบิ้งสาวหน่อย
ต่อไปจะเป็นเลือดร้อยครับ
อ่าใครอยากได้เลือดร้อยอยากได้อเมริกันบรามันพันธุ์แท้อยากได้เลือดร้อยสาวน้อยตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับ
เลแกนหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
เอานะครับผมลิแกนตองหนึ่งเนาะนะครับผม
ครับผม
อ่าลิแกนตองหนึ่งครับพี่น้องจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
อายุสิบเดือนแล้วครับตัวนี้
อายุสิบเดือนนะครับเกิดจากแม่สายใดครับ
แม่อาบาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์
อ่าแม่อาเบเช่หนึ่งทับห้าศูนย์เด้อครับพี่น้องอาเบเช่หนึ่งทับห้าศูนย์
ครับผม
เอาสายแดงเพี้ยวเลยครับพี่น้อง อาเบเช่หนึ่งทับห้าศูนย์สายแม่สายบนเป็นลีแกนตองหนึ่ง
ครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นเลือดร้อยครับพี่น้องใครอยากได้อเมริกันบรามันพันธุ์แท้เลือดร้อยไปเลี้ยง เอานะครับผม
อันนี้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเลี้ยงเลือดร้อยใหม่นะครับเพราะว่าผมเปิดราคาบ่แพงนะ
อ่าผู้งบบ่หลายเนาะ
ผู้งบบ่หลาย
เอออยากจะล่องเล่นพันธุกรรม อ่าเลี้ยงทั้งเทียก็ขยับไปเรียนอ่าเลือดสูงเลยครับพี่น้องก็คือเอาพันธุ์แท้มาเลี้ยงกันเลย ตัวนี้ก็ เป็นพันธุกรรม จากสีสุกฟาร์มบีดเองเนาะ
ครับ
อ่าบีดเองเกิดจากฟาร์มนี้เลยครับพี่น้อง หลายไปไหนครับมองเปิดไว้บัดนี้
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้อง
ราคา
แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทสำหรับผู้อยากได้เลือดร้อยสำหรับมือใหม่อยากจะเลี้ยงเลือดร้อยผมว่าสตาร์ทไปจากสาวหน่อยตัวนี้เอาไปเลี้ยงประคบประงมเอาไปดูแลตั้งแต่กระบวนการแรกจนหอดผสมจนหอดติดทองอันนี้คือเริ่มต้นฟาร์มใหม่กับร่องพัฒนาเบิงครับพี่น้องไผกำลังหาเลือดร้อยคาบ่แพงแสนต้นๆเองครับพี่น้องเพิ่นห้องไว้ราคานี้ยังต้องมาต่อรองพูดคุยกันอีกมักเลือดร้อย
คุ้มครับ
สาวหน่อยมื้อนี้มีให้เลือกสองตัว อ่าหนึ่งตัวเนาะ นะครับเอาตัวถัดไปตัวนั้นเป็นแม่สาวเนาะ
สาวหน่อยหนึ่งตัว แม่สาวครับอันนั้นพร้อมผสมครับนั่นนะ
อ่าแม่สาวเลือดร้อยคือกัน นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่สองเป็นเลือดร้อยครับพี่น้องตัวนี้แบรนด์อ่านะครับเลือดร้อยแอล
แอลเอ ครับ
เอ ลูกสาวตัวไหนครับ
ตัวนี้ลูกล็อกกี้เอลเมอร์นะครับ
อ่าลูกสาวล็อกกี้อัลเมอร์ สามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง คือพอครับตัวนี้
อายุ อ่ากี่เดือนนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ยี่สิบเดือนครับ
ยี่สิบเดือนนะครับเบิ้งจุดเด่นของล็อกกี้อัลเมอร์พี่น้อง อ่าเด่นของเพิ่นอันดับแรกคือหนึ่งเบิ้งพี่น้องเบิ้งช่วงตะนอก แล้วก็ช่วงเส้นหลังพี่น้องนะครับตะนอกเส้นหลัง
เส้นหลัง
แล้วก็ชีดลางสวยด้วยครับพี่น้องสังเกตง่วงนอกทุกตัวการทรงลูกผมให้เบิ้งนะครับง่วงนอกทุกตัวการทรงลูกชีดลางสะดือนี่จะสวยแล้วที่สำคัญคือมัดกำเนื้อเนาะ
ครับ
นะครับสามเก้าหนึ่ง นะครับเสียหลายว่าแกะพอมาเป๊ะเลยทั้งหน้าตานะครับผม
คือแห้งครับตัวนี้
หน้าตานะครับพี่น้องถ้าใครเคยเห็นโปสเตอร์ นะครับล็อกกี้เอาเมอร์สามเก้าหนึ่งนะครับตะหนอกกับช่วงข้อนี่จะสั่นนะครับผมนี่ครับ บ้านเฮาเอินอกใหญ่ไหล่กว้างนี่แหละครับพี่น้องหนอกตั้งหลังตรง อายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ยี่สิบเดือนครับ
ยี่สิบเดือนเนี่ยเด้อครับพี่น้องสีนี่ผมบอกเลยว่าสบายหายห่วงไผชอบหัวแดงบ่ผิดหวังครับพี่น้อง เป็นสัตว์ไปเสียใจ
ตัวนี้เป็นสัตว์แล้วคือกันครับ แต่ว่าบ่ทันผสม
อ่าเป็นสัตว์แล้วบ้านได้ทับเนาะ
ผมว่าจะสักยี่สิบสองเดือนให้มันเต็มเฟรมซะก่อน
นะครับ อ่ายี่สิบสองเดือนพอดีเนาะ
ครับผม
อ่าปกติก็ผมกับผสมแล้วๆนี่ครับยี่สิบถึงยี่สิบสองถ้าเอาชั่วสุดเอาแบบสมบูรณ์เพศในการที่จะเป็นแม่พันธุ์ที่สุดสำหรับผู้รอดได้ครับพี่น้องบางคนก็ผสมแต่สิบแปด
แต่บางคนก็สิบแปดก็แล้วแต่ครับ
อ่าสิบแปดก็ใส่แล้วแต่แต่แต่ความสามารถในการผสมติดแต่บางคนผสมสามเทียบ่ติดบางเทียหอดครบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ติดเองเลยเนาะ
แม่นครับ
นะครับพอผสมไปปุ๊บก็คือได้เลยนะครับผม เอานะครับตัวนี้เปิดไว้ไลฟ์ไปนะครับพี่น้องมักน้ำอยากเอาไปบีดเอาไปผสมเอา
ตัวนี้เปิดไว้ เปิดไว้สามแสนครับตัวนี้
สามแสนทวนทวนนะครับพี่น้องตัวนี้ลูกล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งนะครับผมผู้งบถึงอยากเรียนพันธุกรรมล็อกกี้อัลเมอร์อ่าสายล่างเพิ่นเป็นสายได้ครับ
สามเก้าหนึ่ง แม่ก็อาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์บวกทูบดอเก้าสามสามครับ
เอานะครับผมแน่นเปี้ยเลยครับพี่น้องทูบดอเก้าสามสามบวกเอาไปเชหนึ่งสามห้าศูนย์สายล่างสายแม่ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
สายบนเป็นล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งนะครับในใบใบง่ามใบสวยแน่นอนตัวนี้
ใบสวยตัวนี้ใบสวยครับ
เอานะครับผมฝึกมาเรียบร้อยนะครับเดินสนามไปครับ
เดินสนามนะครับตัวนี้ เดินสองสามสนาม
อ่าเดินสนามมาแล้วอ่าหนึ่งสนามเนาะ
สองสนามครับตัวนี้
สองสนามครับพี่น้องตัวนี้เลือดลอยเดินมาแล้วสองสนามเอาผู้งบว่าหลายอยากเล่นสาวหน่อยนี่เพิ่นก็เปิดได้บ่แพงลูกอ่านะครับ อ่าลีแกนตองหนึ่งครับพี่น้องหรือมักลูกล็อกกี้อัลเมอร์เลือดลอยสองตัวผ่านไปอ่าต่อไปเป็นแม่ลูกครับบาทที่นี่นะครับ
ต่อไปเป็นแม่ลูกเลือดลอยนะครับ
อ้าวเป็นแม่ลูกเลือดลอยแม่สายใดครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนี้เป็นลูกวินเชสเตอร์ครับ
อ้าวแม่เป็นสายวินนะครับผมแม่เป็นวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้าทับสามเนาะ
ครับ
นะครับลูกที่ไหนเพิ่นครับ
ลูกแรกเลยครับแม่ลูกแรก
ลูกแรกเนาะอ่าเดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง
เดี๋ยวไล่ลูกก่อนครับ
ใหญ่นะครับแม่ร้อยห้าสิบ
โอ้ตัวนี้
ร้อยห้าสิบห้าปะ
ตัวนี้ร้อยหกสิบพอดีครับวัดแล้ว
ร้อยหกสิบพอดีวัดเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
สูงหนึ่งร้อยหกสิบครับพี่น้อง สำหรับผู้มักสายวินเชสเตอร์ครับพี่น้อง
เป็นงัวเฟรมใหญ่ครับตัวนี้
นี่เป็นวัวเฟรมใหญ่สีจัดจ้านโครงสร้างดี นะครับเดี๋ยวเบิ้งลูกสาวเพิ่นครับพี่น้อง
เดี๋ยวถ่ายลูกสาวจังหน่อย
อ่าลูกสาว ลูดอฟแปดหาหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่ครับกำลังมากครับพี่น้อง นี่สาวน้อยลูดอฟแปดห้าหนึ่ง
กำลังดื้อครับ
<laughs> ว่าอยากอยู่น้ำแม่ปันไดครับพี่น้อง
เพื่อนเฮ็ดเขาไหม
เอาไล่ไปเลยครับผม นะครับ
เพื่อนเฮ็ดเขาไหมกันตื่นๆจังหน่อยครับ
<laughs> เอา ลูกนี่ครับ ลูดอฟแปดหาหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจักมือแล้วครับคลอด
ตัวนี้สองเดือนครึ่งครับ
สองเดือนครึ่งนะครับพึ่งคุดเขานะครับเดี๋ยวให้เพิ่น ไล่ออกมาครับพี่น้องไปหาแม่ นี่ครับ
ไป
สองเดือนครึ่ง กำลังมาดีครับพี่น้อง นี่ครับแม่ร้อยหกสิบด้วยครับพี่น้องตัวนี้ มาดีรูดอฟแปดห้าหนึ่งสองเดือนครึ่งพึ่งแผลเขาพึ่งกำลังลอกครับพี่น้องกำลังหลุดนะครับแผลเขากำลังหลุด อันนี้เปิดจองบ่ครับผม
อันนี้ถ้าเปิดจองสองแสนสองครับ
อ่าจองเฉพาะลูกเนาะ
เฉพาะลูก
เฉพาะลูกสองแสนสอง
แต่ถ้าเอาไปพร้อมกันก็สี่แสนห้าครับ
อ่าขันยกคู่แม่ลูกกับสี่แสนหาครับพี่น้องยกคู่แม่ลูกเลยนะครับลูกสาวเป็นลูกรูดอฟแปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง
เป็นลูกแรกเนาะ
เป็นลูกตัวแรกครับ
อ่าลูกตัวแรกแม่สายวินเชสเตอร์นะครับผมร้อยหกสิบลำยาวไงยกคู่แม่ลูกสี่แสน
สี่แสนห้าหมื่นบาทครับ
สี่แสนห้าหมื่นบาทครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
เอาแบบคู่แม่ลูกไปเลยครับประมาณถึงหรืออยากจองลูกไว้ย่านมกับสองแสนหกเนาะ
ครับ เอ้ยสองแสนสองครับ
เอาต่อรอง เอาสองแสนสองครับขออภัยครับพี่น้อง
เพื่อบางคนเก็บเงินถ่ายสินะ
นี่ครับเงินพ่อกับมารับตัวไปเลี้ยงพอดีครับพี่น้องหรือที่จองสาวหน่อยตัวนี้กับสาวหน่อยตัวนั้นก็ได้ครับพี่น้องยานมเอาไปพร้อมกันก็ได้หรือเอาตัวไหนไปก้อนก็ได้เลยสไปมักสนใจอยากจะตั้งฟาร์มอยากจะเลี้ยงเลือดร้อยนะครับที่สีสุขฟาร์มมื้อนี้เฮามีให้ชมอ่าเราก็ไผมักลูกผสมถือว่าเป็นลูกผสมเกรด
ครับผม
เอ เลยที่สีสุขฟาร์มก็สามโตครับพี่น้องอ่าลูกซีไวศูนย์เก้าหก สองโตแล้วก็ลูกเคหกแปดทองแยกเพศนอกครับพี่น้อง
ครับ
นะครับประกันทองประกันเพศเมียให้พร้อมสุดคุ้มครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจไผชอบพันธุกรรมแบบนี้นะครับที่สีสุขฟาร์มพามาเบิ่งแล้วครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเรื่องการขนส่งไม่ต้องกังวลมาตรฐานที่สีสุขฟาร์มงัวทุกตัวอยู่นี่ดูแลด้วยใจนะครับผมพัฒนาแล้วก็บีดขึ้นมานะครับแต่ละโตที่เพิ่นเลี้ยงสังเกตเบิ้งเนื้อหนังดีทุกโตนะครับใครอยากศึกษาวิธีเลี้ยงก็ add ไลน์ add เฟซมาถูกอะไรนะครับ
ครับ พูดคุยกันได้ครับ
อ่า ครับผมเอาสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยหลายขอบคุณทีมงานสีสุขด้วยครับพี่น้องมักของดีมีคุณภาพงัวงามเกรด
ขอบคุณครับ
เอ ไม่ว่าจะเป็นลูกผสมหรือเลือดร้อยที่สีสุขฟาร์มมีให้เลือกมาหมองนี้จบเลยครับพี่น้องได้ของดีราคาประหยัดโดยเฉพาะเลือดร้อยตัวละแสนกว่าบาทครับพี่น้อง
อืมเลือดลอยราคาลูกผสมครับตัวนั้น
โอ้ราคาลูกผสมพี่น้องลูกผสมบางตัวยังแพงก็ดีเลยครับพี่น้อง
ครับ
ไผงบประมาณถึงกำลังมองหาจับจองมัดจำกันไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จากลาพันธเนียขุนเสียหลายนะครับผมถ่ายคลิปย้ำเบอร์อีกรอบนึงนะครับ
ศูนย์เก้าห้าครับ หกหกสอง ศูนย์ศูนย์เก้าสาม ครับ
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้นะครับเนาะ
แอดไลน์เบอร์นี้ครับ
Facebook กับสีสุขฟาร์มนะครับ
สีสุขฟาร์ม TikTok กับสีสุขฟาร์มครับ
ครับผมเอาสำหรับวันนี้จากลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ